โอเคครับ เราจะมา test กันนะครับ โอเค เรามา test ที่ arena นะครับ โอเคครับ เริ่มมาเลยนะครับ เริ่มมาเลย ดู skill พิกเกิลเนี่ย ถือว่าโหดไม่เบาครับ 5ตัวก็เหลือหลายครับ 5ตัวก็เหลือหลายนะครับ บอกให้ โอ้โห ชนะแล้ว โอ้โห เร็วมากครับ ถือว่าทีมนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ 5ตัวก็เหลือหลาย ตั้งชื่อทีม 5ตัวก็เหลือหลาย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปสู้กับ PVP ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดัน PVP นะครับ เราจะใช้ทีม arena เพื่อดัน PVP นะครับ ทีม arena เมื่อกี้เนี่ย คือทีมนี้ครับ ผมลงพวกนี้เลย โอ้เจอช้างเอราวัณครับ เพิ่งอึดไว้ครับ อึดไว้ครับ ไปครับ ผมไม่รีบ ผมไม่รีบ โอเคครับ เริ่มนะ สู้ครับ สู้ครับ กลัวทำไม โห พิโก้ลงมาก็ตายแหลกครับ อ๋อ พิโก้เราอยู่ข้างหลังครับ แนวหน้าอยู่ข้างหลัง พิโก้เอาอะ พิโก้เอาแล้วครับ โอ้ครับ เราไม่ยอม ทีมเราไม่ใช่เล่น ทีมเราอย่างกับทอร์นาโดส่งมาเกิดครับ ทีมเรามันทอร์นาโดส่งมาเกิดครับ เราจะไม่มีทางแพ้แน่นอน โอเคครับ ทีมนี้ก็ถือประสบความสำเร็จไม่น้อยครับ เพราะแต่ทีมอื่นก็จะด้องไปนานแล้วครับ โอเคครับ นี่จะไปดัน อะไรดี กิวไหม ลองกิวดีกว่าครับ กิวสักหนึ่งตัวนะครับ ผมออกจากกิวเทพไปแล้ว ผมก็เลย สร้างกิวตัวเองครับ เนี่ยดูครับ มีคนเดียวในทีมนะ มีคนเดียว ผมมีคนเดียวในทีม เห็นนะครับ นะเอาตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวกระจอกกระจอกครับ เร็วน้อยๆ ไม่โหดไม่กาก เอ้า โอ้โห โทษทีนะครับ มาโผล่อันนี้ไปหน่อย เริ่มหน่อย เดี๋ยวตัดคลิป โอเคครับ เปลี่ยนทีมเรียบร้อย ไม่รู้ว่าไอ้ จุกๆของพิโก้มันช่วยอะไรนะครับ เพราะว่าความแรงก็น่าจะไม่ใช่เล่นนะครับ ไม่ใช่เด็กๆแน่นอน เพราะว่า Ranger มันเอาตัวใหม่ๆแบบมารีเก่านะ มารี ตัวใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย ชนะครับ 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 ไม่ชนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ พวกนี้ไม่ได้สายนี้ครับ พวกมันหลบเยอะไปหน่อยประเด็น โอเคครับ ถือว่าพิโก้ในวันนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ประสบผลสำเร็จอย่างแรงครับ ตัวใหม่พิโก้ วันนี้ถือว่าพิโก้ประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ได้ธรรมดาครับ อย่างแรง อย่างแรง ลดการต้านทานของศัตรูพื้นที่ 50 วิ 50% ใน 10 วิ ลดความคาดกาย ทางกายภาพของศัตรู 30,000 หน่วย ก็เปลี่ยนการโจมตีปกติให้เป็นโจมตีระยะนี้ครับ ก็คล้ายๆกับโปรเจกต์นะครับ โอเคครับ ถือว่าพิโก้ไม่มีอะไรมากครับ แค่นี้ครับ บาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ บาย